เกษตร 5.0 กับปุ๋ยไข่มุกตราเรือใบไข่มุก
กลับมาติดตามเรื่องราวดีๆกับปุ๋ยไข่มุกตาเรือใบไข่มุกกันต่อค่ะวันนี้อิงมีเรื่องราวดีๆฝากอีกเช่นเคยค่ะ
บอนสีมีความนิยมตั้งแต่รัชกาลที่ 5 ท่านทรงได้นำเข้ามาจากประเทศทางยุโรปนำมาเผยแพร่ในประเทศไทย และกระจายสู่วัดต่างๆ เป็นที่นิยมปลูกเลี้ยงในบ้านของขุนนางข้าหลวงต่างๆ หลังจากนั้นก็ได้กระจายแพร่หลายสู่ประชาชนทั่วไปสืบมาจนถึงทุกวันนี้ครับ ส่วนตัวผมเริ่มเข้าสู่วงการบอนสีได้เมื่อประมาณปลายปี 53-54 โดยการที่มีพี่ท่านหนึ่งที่รู้จักกันท่านมีรังบอนใหญ่อยู่ที่อำเภอไทรน้อย จังหวัดนนทบุรี หลังจากนั้นผมก็ได้เห็นลวดลายสีสันความสวยงามของบอนสีก็เกิดความหลงไหลจนกระทั่งมาเปิดรังบอนของตัวเองเมื่อประมาณปี 2556 แล้วก็ทำขายส่งและขายปลีกเรื่อยมาจนถึงทุกวันนี้ ส่วนสายพันธุ์ที่ผมพัฒนาขึ้นมาและเปิดจำหน่ายและเป็นที่นิยมแพร่หลายก็ได้แก่ 1 เพชรสุวรรณโชติซึ่งเป็นสายพันธุ์ที่ได้รับ รางวัลยอดเยี่ยมประจำปี 2561 และอีกตัวหนึ่งก็คือสยามนฤมิตเป็นบอนใบกลมป้าย ซึ่งมีความนิยมในตลาดมีการซื้อขายราคาสูงหลักแสนถึง 200,000 บาทและสามารถขยายพันธุ์ได้สวยงามหลากหลายลวดลายเพิ่มขึ้นอีกครับ ทุกวันนี้บอนสีมีการผสมและพัฒนาออกมา มีความคลับคล้ายคลับคลากันมาก ลวดลายสีสันคล้ายกันเยอะ ฉะนั้นทางสมาคมบอนสีแห่งประเทศไทย จึงจัดการจดทะเบียนขึ้น เพื่อจำแนกบอนสีแต่ละชนิดออกจากกันด้วยเอกลักษณ์บางอย่างที่แตกต่างกัน ฉะนั้นจะเล่นบอนสีให้สนุก อยากให้เรียนรู้และศึกษากันอย่างแน่แท้ก่อนที่จะซื้อมาสะสมนะครับ
และเพื่อผลผลิตที่งดงามของคุณนะคะอย่าลืมนึกถึงปุ๋ยไข่มุกตราเรือใบไข่มุกและสัปดาห์หน้ามาติดตามเรื่องราวดีๆที่อิ๋งอิ๋งจะนำมาฝากอีกเช่นเคยค่ะ
ปุ๋ยไข่มุกตราเรือใบไข่มุก ใช้น้อย งามทน ผลดก